ตอนนี้แพ้เลย
แล้วไม่มีอะไรเตอร์ที่ผิดคน ชนะทาง
มึงเจอโอเมนล็อกสวนไง
ยี่แหวน ไม่ขาดแบบ
ยินดีต้อนรับสู่
แก
อาร์ โอวี
แกเคส
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ทำให้ไม่ หายตาแรกไม่อยากจะให้แพ้เยอะ
เอามาแพ้มาสองวันแล้วไปแต่ตาแรกไอ้เหี้ย
กูเพิ่ง
ด้วยกัน
ไอ้เหี้ย
กูเพิ่งแพ้มาด้วยไอ้เหี้ยเล่นมา
แพ้กันยากเป็นตอนปัด แพ้กัน
เจมี
เปิดมาสองตาแพ้เลย
กูกด กูกด ซี โอ วี ไปรอบนึงแล้วก็กดแรงไปรอบนึงแพ้สองเลยเพื่อน
กูชนะสองอ่ะกูจอง กูชนะไปตาชนะไปตาเดียว
กูไม่อยากเล่น ซี โอ วี เลยไอ้เหี้ยไม่รู้จะตัวแตก อยากเล่นก็เล่นกันไหน
เย้ เนี่ยเราจะสู้คนในอะไร
อ๋อ
เฮ้ย
ตายได้เหี้ย
แกไปก่อน
เฮ้ย
ป้อมเลนดักของเราถูก
เลยเหี้ย
ไม่กินยาเลือดงูไอ้เจ้า
โจมตี
กินยาเลือดงู เออเฮ้ย
ทิ้งมีดมาดิ
โอ้เป็นตีเลยวะ
ได้ปะ
ไม่โดนเลยกัน เจอโอเมนตังแล้วพวก แย่ว่ะ
มึงมันไม่ตึงหรอกแต่มึงหยิบตัวกระบอกมา
เหี้ยแม่งมันไอ้เหี้ยมันติดยาเลือดยาเลือดต้มมวยแบบไม่เดินเข้ามา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาเลือดต้มหลังห้องเลย
ว่าต่อไปว่ามึงไม่กดนี่ไหมกดกดไปตำแหน่งอะไรมึงจะเล่นไหน
เหี้ย
แล้วแบบมันมาสับสนไง
ยี่ฟิวไม่กดเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
ใครจะเล่นอะไร
แรกบอกออมแล้วใครบอกให้ป่าเออ ไม่ได้เล่นบอลเลย แกโดนคุย มามาเยี่ยมเป็นป่าอย่างเดียวมันเป็นเตอร์
เออเลเตอร์มา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ทำไม โอ้ย เอทีอาร์กูด่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอริสเ
อ้าว
เอาเนี่ย ยากูเอ้ยโอ้ยพลาดออกพลาด พลาด
กูตายลาโลกแล้วกูอะ
เดือนสี่สี่
แม่งเจอเวทีอาร์กับ เกีย มันจะเอทีอาร์เลือด
เลเตอร์
ป้องเดียวเลยจ้าเกียร์
ยัง กูเปิดตั้งเน็ตทั้งไวไฟรู้สึกเป็นแม่งลดด้วย เล่นอะไรวะ
มันจะดังไปตอน
ใจหายนะ
ここに残ったのはある約束を果たすためだ。
แกดึงมาแกดึงมา แต่ยังไม่ดูหรอก
มันลงมาล่างแล้วนะ
โคตรมัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
峰のもみ。
เอาดึงดึงคีบเลยเยอะมาดิ
ด้านล่าง ตีป้อมโคตรไว
วิล่า วิล่าเดี๋ยวมองเพลงเลยเนี่ย
เฮียวีล่า
ถูกโจมตี
ไม่แต่แต่มันดึงคาพวกวีล่าเลยด้วย
この地
มึงเจอตาแก๊กไปไหนเฮีย
我が守る。
โจมตี
เฮ้ยเออเจอก็ได้
เฮ้ย ยางแล้วจ้า
มีมันมีล็อก
มันล็อกไปแล้วเนี่ย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
腹は
พอเลยอ่ะเพลงไก่สามต่อเลย
し者を。
ว่าขาดต้องการของ
ไอ้ฟูเกมไม่
แม่ง เหี้ยได้น่ารักของมันแบบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มีลาตัวเลขมันจะขึ้นมาเหี้ยช่วย
ชิ
เหี้ยทำผ้า
เกิดอะไรสัตว์
เออ
มันอยู่ล่างสามอะไรอ่ะมึงลองเล่นป๊อปกลางดิ
เป็นพุ่มเต็มเลยเอาเล่นเลยไอ้บู
峰のもみ。
เล่นเลยเล่นเลย ยิงเลยยิงเลย
ยิงไม่ถึงอุ้ย
มากลัวเล่นเลยเล่นเลยยิงเลยยี่แม่ง
เออ
แล้วฟิล์มมาอะไรมาได้ไกลเลยนะ
มัน เอาสวยให้มันให้มันเคลียร์ไปกูจะยิงป้อม
เฮ้ย จะแตก
มือไม่ถึงไอ้ ถอยเลยถอยเลย
มาวิล่ามาเคลียร์คลิปไปก่อนเลย
โอเคไปแค่เก็บ
この地は
แค่เก็บไป
我が守る。
ตามก็ เออกลัวไอ้เหี้ย
โอ้ อ่ะเดี๋ยวแล้วกูเดี๋ยวแล้วกู
ถอยเลยนะ ถอยเลยถอยเลย ถอยเลยวิ่งยาวเลยมึง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ว่ามันจะโซ่นะเขาใส่กูอะ สัตว์เลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ย เหี้ย
บอก
ทำไมอ่ะมีล่าดิเอา
บอกแล้วให้เดินถอยยาวเลย
ใหญ่มันเล่นได้สุดนะเราเริ่มมีเดียวแล้วนะ
แม่งเช็คจับเลยอะกูไม่คิดว่ามันจะเช็คเลย
เมื่อกี้เดิน
จะอยู่แล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยักษ์ยักษ์ไอ้เหี้ยป้องแตก ไม่ได้อะไรกัน ดูจะไม่เห็นคนไหนแบบสั่งเอ้ยมามัน
神託を受け、皆を守る。
เลยว่ะ
โดนดึงรัวเลย
บอกเลยเหี้ยในตัวไม่ โดนที่ผายอะไรอย่างเงี้ยลงทั้งขนาด
เราเรา เราจะย้อนหรือหรือจะรออภินิหาร
เลด เลดเนี่ย วิลากันแรงนะเลดอะ
เนี่ย
なりにし者を。
เจ้าเงี้ยร้อนเจ้าจริงเหรอนะ
ทำไมแน่นะวะ
มีผู้หญิงไหมชายแบบนี้
ชอบเรา
ไอ้เหี้ยออกมา
ชายแท้
เออเมื่อกี้ดี <laughs> ชายร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ตัวอย่างไอ้เหี้ยตัว
ไม่ชุดเดียวอะ
ここに残ったのは、ある約束を果たす。
พอได้แล้ว
เข้าไม่ได้นี่เป็นแม่วาง
หนักเขาเจ็บมาก โดนดึงว่ะ อุ้ยชิกูนึกว่าโดน
ไม่ไม่กูกูหิว
กูนึกว่า กูนึกว่าน่าจะโดนแดงเลยเฮียตอนแรกไอ้สัส
ระวังพุ่มไม้ด้วย ถอยก่อน ฝากดูแลป้อมด้วย
โอ้
ทางก็มีแหละนะเป็นตัด
Your tower has
ตัดไปปั๊บ
หยุด
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนั้นไม่ถึง
金病の矢。
เสียเกมเลย
この地は
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กูตายแล้ว
อย่าไปสวนนะอ่า
เฮ้ยไม่ถึงด้วยไอ้เหี้ยเล่นน่ะ ไอ้เหี้ยกูโดนเป็นเงาอยู่ไอ้เหี้ย ว่าเอ๊ะมันไม่ธรรมดาหรอก
จ้าไอ้จ้า ไอ้แต่แต่มันก็ดึงวิลล่าขาปุ่มเลยนะเลย
皆のもみ。
เออ
มึงมึงไม่รู้จักหรอ ดาร์กแกไอ้เหี้ย
ดึงมัน ล็อกเขาบอกว่ามันต้องล็อกเขาไอ้
เออไปลองไปดูย้อนหลังเอาแล้วกันนะ
แม่โปมึงมึงร้องไปไปไกลๆแล้วมึง
殻は
ยืนนิ่งๆไงแค่นั้นแหละ
なりにし者。
ไอ้ที่เห็นมึงก็บอก
ถึงทำไมมาเลยนะครับเนี่ย
เอาเหี้ยกูโดนว่ะ
ไม่ได้
ไม่ต้องตั้งไม่ใช่อะไร
魂
อ้าว
โอ้ยจ้า
眠りに。
เงียบ
เออ
กูเคลียร์คลิปอยู่ป๊อปสองเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบอดมันไม่เห็นน่ะ
อภินิหาร
super creep ถูกส่งออก
มองแล้วก็เคลียร์คีเป็นยากเกินนี่
วีล่า โอ้
น้อยที่มามาเลยเจอเลสเตอร์ไป
ดับเบิลซีซี
กลับไปกันบ้านก่อน
กูเกานะ
ถ้ามีวันเดอร์นะพวกมึงมีวันเดอร์กันอะไรเงี้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อีซี่เลย
信託を受け、
ไม่มีตัวเลย
皆を守る。
ไม่ยืนซอยสัตว์
ตัวตัวมันเล่นง่ายแล้วผมเลย
ใช้เลย
เออไม่ได้ไม่ได้เหี้ยเดินจะโดนแทบเขาอยู่
万物の声を聞こう。
รอตาย
แล้ว
โอเคล่างก่อนนะ
มั่นใจ ไม่ตาย
ระแวงโอเมนเนสัต
มันล็อกไปแล้วสิ
โอเมนอยู่ล่างนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไปได้ปะ
โอ้ยเน็ตไอ้เหี้ย
ここに残ったのは、ある約束を果たすためだ。
ไหลไม่ได้มันเน็ต ชิบหายเน็ต เรียนเลย มันสวนกูแล้ว
อุ้ยอนาคตเงินแปดพันในสัตว์เงินยังเถื่อนในอนาคตอะ
เยซู
峰のもみじ、
ตกป่าไอ้
落ち着な。
นั่นไงสกิล
เหี้ย
บอกมันก็สกิลเข้าหมดแต่มัน คิวติดก็ไหว เนี่ย เอ้ยเมื่อไหร่ดำมันแบง
ยืนให้กูเลย
この地は我が守る。
ดูหลอกกูระแวงโอเมนนะ
ดำเดิน
เป็นจนเต็มแม่
ตอนแรกว่าแหละขนาดนั้นหลอกไปแกแกจอขึ้น คนไหนได้บ้าง
อืม
แจ็คก็ไม่ตายด้วย
วอลไฮ
万物の声
ป้อมในของเราถูกโจมตี
仙人の
รีบจะฝากกระสุนนะ
เฮ้ยงานการไอ้เหี้ย
姿を現せ。
ป้อมในของเรา
ไม่กินก็ขี้เอ้ย
ถูกโจมตี
แค่ครับ
โอมาเสือล็อกหมดแล้ว
ตอนเดินไม่ตาย
เหลือโอเมนล็อกนะ
เฮ้ย
ทั้งโดดทั้ง
เหลือโอเมนล็อกได้อ่ะ
โจมตี
ไม่ตาย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
จอด
โอ้โห
ยังไม่
ดูดิเยี่ย
ไปละแต่ไม่ได้หาอะไรอ่ะไม่ได้ยอมไหมที่
มาดูดิ
บ้านของเรา
ไอ้ภูพิธิหารภูอ่ะโอ้ ไอ้เพียงเกิดทันอยู่ เพียงแค่ภูเคลียร์คีป
ถูกโจมตี
มึงไม่รู้ อย่าไม่รู้
โดนล็อก
มึงลงเลยเนาะ เยอะเลย
เอ้ยเอ้
แม่งเย็นไม่
ย
เลย
เอ้ยมึงอย่าคิดสองตัวป่ะนะนาคอสมันจะหนึ่งสองมาใส่ป้อมเราปะเนี่ย
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
ไม่มันจูบไปจัง
Your tower has
皆を守る。
ไม่ถึง
เดี๋ยวมึงไม่วิ่ง
โอ้โห
ไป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  เหี้ยแม่ง
เจ้าเดินมา
ไอ้กูจะกูจะฝากของฝากใส่นาคอสดิอ่ะกูโดนอเลเตอร์ตะกิวหนึ่งแก๊กดึงอเลเตอร์อันติไอ้เหี้ย
น่ะจะไม่ทำ ไปเลยสัตว์
โอ้ยภูไอ้ยี่ฟิสูตรเจ็ดเลยนะ
แม่งจะชับเยี่ยมคนเลยไอ้สัตว์ กูทางรับแม่เจ้าดูนี่หลัง เอ้าเจ็บเลยจุก มาว่า ก็รู้ ไอ้หาไอ้เหี้ยมา
神託を受け、
เออล็อกขนาดนี้
皆を守れ。
ไม่ ไม่โยน เครื่องใส่
เฮ้ยโอเมนโอเมนจะลอยโอเมนจะลอยเราก็ได้
เอาดาว
อยู่ปั๊มอยู่ล่าง
บอกพระเจ้า
ここに残ったのは、ある約束を果たすためだ。
ไม่เป็นคน หา
โอเมนมันเอาแต่กู
อยู่ข้างล่างนี่
ก็แต่กูก็อยู่
มึงอย่าไปโดนมัน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เนี่ยกูก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย
แล้วรอมัน
峰のもみじ、
ยอมดีกว่าไหม
積もり。
ไม่มีใครยอมหรอก
ว่า ความหวังอ่ะมันหน้าเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ตายนี่
เนี่ยเนี่ย
หาความหวังหมด
สายมั่วไอ้พวก
ไม่ใช่ ตั้งว่า
เข้าไอ้
กำลังถูกโจมตี บ้านเราถูกโจมตี
คีบคีบ
เอาจริงนะ ถ้าถ้าเราเปลี่ยนตัวสองตัวเออแล้วก็
ได้ มาเลย
เปลี่ยนมันก็ดีนะกู
ก็เรียกแบกโง่โหพระเจ้า
ยัง
แม่งพูดไปแต่มึงต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนมึงต้องเปลี่ยนกีฬา
万物の声を聞こう。
เปลี่ยนเกมแต่
เปลี่ยนสามตัวเลยไหมอ่ะกูลืมคิดวีล่าเลยวะ ต้องเปลี่ยนเจ้าไอ้อ่ะเจ้าที่สุดแล้ว
เจ้า เจ้าไหนอ่ะที่สุดเกียร์ที่สุดเจอ
姿を現せ。
เจอแบบนี้ก็ไม่เอาหรอก
ช่วยดู
กูพยายามอยู่ไอ้โง่เมื่อกี้
ここに残ある約束を果たす。
เมื่อกี้โอเมนมันจะล็อกกูไอ้สัส
มาแน่นอนนะ
สนใจมังกรปะแต่ไม่ทันละ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเปิดเปิดไม่เรียบร้อยแล้วกู
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
หมดละแย่แล้ว งานกันเต็มเลย มากันเต็มแย่แล้ว
殻は炎となりにし者。
จ้ามายิงคีแล้ว
両雲。
นี่ถ้ามันล็อกแล้วเข้าเลยไปเข้ามา
化け狐の
ไม่ได้รอบเปิด
ไปโดนร้อยเฮีย
仙人の
มันล็อกยังอ่ะ
ขอต่อดิเฮ้ยไม่ได้คลิปล่างคลิปล่างคลิปล่าง
เจ้าบ้าน
ไม่ทันเลย
ล่างไอ้เหี้ย
ไม่ทันเลย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ไอ้นั่น ไอ้นั่น
คิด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 
ทันไหม ตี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 โอ้ยานตีแล้วผม
โอเป็น เอ็น ที อาร์ป้อมไอ้เหี้ย
เจ้ามาต่อย
มันดันล่างไปดิ
เฮ้ยได้ดาวอ่ะ เดี๋ยว ที่ต้องการป้อมว่ะ
ดันคลิปสูงๆก่อน
จ้าจ้าไปหาวิล่าเลย
สักสองเวฟอะ
地は我が守る。
ไปเลยไม่ต้องไม่ต้อง
ตั้งคนเกิดชัด โนด้าเลย
เดี๋ยวดักยากอยู่ดีเว้ยสัส
มันเกิดหมดแล้วนะ
ตัวละครมันเกิดชัด
เฮ้ยทำไม ป้อมไม่รีเจ็ดสักทีวะ นี่ป้อมไม่รีอะต่อยเลยต่อยเลย
มัน มันเอาไม่ได้อะไรอะนาคอสมาละ
ไม่นะ
โอ้โหมัน
ไม่ก็
มันมันหนีมันหนีมันหนี
万物の声を聞こう。
เฮ้ยมัน
เสียเกินเสียเกิน
มันลง
มันมั่วมันมั่ว เจ้า
มันไม่ตาย
เจ้าโอ้โหช่วย ช่วยมึงสุดชีวิตแล้วเว้ย
แต่แวนก็ตายนะเล่นได้เล่นได้ไปมันก็ตายแล้วอะ สวย
ไม่ระวังระวังป้อมนะระวังป้อมนะ
เดี๋ยวโอเมนตัวเดียวไอ้เหี้ย
เออ
หาได้เป็น
เปิดดังเลยเปิดดังเลย
คลิปมันน่ายืดทันเนาะ
เมื่อกี้กูช่วยเจ้าสุดชีวิตเลยทั้งหิวทั้ง
เออ ตีคนนึงดิตีสองคนก็ได้
เอ้ากากำหนดทำไม
เออคนที่ควรตี
สวย มันก็ตีได้แต่
力を解放する。
เอ ที อาร์ มันพู
โอ้มัน
หาย
กู เอ ที อาร์ มันพู
ปิดเลยปิดเลยเฮียอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ โอ้โห
แต่มันมันโอเคไล่
โอ้ไปเก็บนะ
宣告を受け、
โอ้โหเก็บบอล
皆を守る。
โอ้
เฮ้ยอีนี่เป็นปัก
ทำเกมไว้หน่อยเด้ อย่าหน่อยดิ
วีลาบอกกูไม่ถอย
บนดึงไม่จบ
夢のもみじ、落ち積もる。
เกมพอไม่มีเกมวันนี้
โอเมน
ว่าให้เอาโอเมนอะ ไม่ใช่ปะ เพราะชุดเดียวไม่ตาย
อ้าว
ตัว
ระวังไอ้เหี้ยไปอย่างนั้นคนเดียวไอ้สัตว์
ขี่ชี้ไปโง่เห็นไหมน่ะ ขี่มันจะชนบ้านแล้ว
我が炎、
เหี้ยครับนะ
ถอย
โดน
波し者。
เป็นทีมงาน
化け狐の矢。
เขาตัดแล้ว
ไปบวกเลยหาบวกเลย
ไม่มันโดน
Enemy has been
นาคอสนาคอสอยู่บน
หาบวกเลยหาบวกเลยหาบวกเลยหาบวกหาบวก เช็คคลิปเช็คคลิปก่อนเช็คคลิป
เอาบน
เดี๋ยวเล่นบนน่ะไอ้ ลงไปเลยฟิล์ม
เทวดา
แม่ง
แล้วก็ปูไปกันโง่ ไปเลยไป
เยอะไปวิ่งไปไป ในฟิล์มไปนั่นแหละ หาว่าเจ้าเจ้า
เฮ้ย
ここに残ったのは、
มาเลย
เอา ยิงคีบก่อน
ある約束を果たすためだ。
เอาไปยืนซอย
มามา
ยืนซอยได้ไหม
มี มีมีมีแบบมี เด็กอยู่
化け狐の加護。
เอาโดนนักด้วยไอ้สัตว์
ป้อมเลยป้อม
มันแบบเอาไว้คอยต้องจ้าไปต้อง
ตีป้อมอยู่ไม่เห็นไรสัส
Team has destroyed a tower. Legendary.
หนีช่วยอยู่สัตว์
วิ่งมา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 
ยี่ปีมันจังไม่เกี่ยวเหรอวะเหี้ย
มันทันมาเว็บเดียวเลย ไอ้อะไรเตอร์ยาวเหมือนกันนะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
万物の声を聞こう。
แต่ไม่ทันแล้ววันนั้น
เจ้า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 ยิงเลยยิงเลย
เดี๋ยวกูอยากฝืนว่ะ
แค่มึงดันบนไปแค่ตามมาวิ่งได้เองอ่ะ
โอ้โหมันล็อกกูนี่หว่า อะไรเตอร์เอ้ยอะไรเตอร์ตาย
เจ้ามีก็ เจ้าเจ้ากูช่วยมึงสุดชีวิตไอ้เหี้ย
สวยสวยสวย
ไปจบไอ้เหี้ยตันเร็วๆ
เฮ้ยมึงช่วย ยีคีบดิ
พิมพ์หาโคตรพ่อโคตรเป้ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่หายทีมน้ำเหี้ยอะไร
แม่ ว่า ปวดตะโกนไอ้เหี้ย
เกมเป็นจริงจังพวกมึง
ไอ้กาเยอะใหญ่ไอ้กาเยอะใหญ่นานอะ เยอะใจเยอะใหญ่นานไอ้ทั้งกดล้างเริ่มโล่ทั้งฮิวฮิวจากไอเทมโปรไม่
ชีวิต แต่กูว่ายิงแค่หนึ่งตัวอยู่ดีไอ้สัส
เอ้ามึงที่สองไอ้เหี้ย
กูฆ่า